สังคมในยุคปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นตามยุคตามสมัย การรอบรู้ทันโลกทันเหตุการณ์ต่างๆ ถือว่ามีความสำคัญในการทำงานและการบริหารงานของทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โครงการทวิปริญญาโททางรัฐประศาสนศาสตร์และบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นโครงการที่มีความแตกต่างจากโครงการอื่นๆ คือเรียนครั้งเดียวได้สองปริญญา ซึ่งตอบสนองต่อความต้องการในปัจจุบัน
หลักสูตรทวิปริญญาเป็นหลักสูตรที่เรียนทีเดียวได้สองปริญญา นะปริญญาหนึ่งก็คือรัฐประศาสนศาสตร์ อีกปริญญาหนึ่งก็คือบริหารธุรกิจนะคะที่เราต้องเรียนทั้งสองปริญญานี้ก็เพราะว่า ในปัจจุบันการทำงานในภาครัฐก็เอาหลาย ๆ อย่างในภาคธุรกิจเอกชนนำมาใช้ในการบริหารงานให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และในขณะเดียวกันการบริหารงานในภาคเอกชนก็จะต้องเข้าใจการบริหารงานของภาครัฐ นะจึงจะสามารถที่จะทำให้ทำงานได้ราบรื่นและก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ดังนั้นโครงการทวิปริญญาโทของเรา เราจึงจัดให้มีการเรียนการสอนทั้งการบริหารงานภาครัฐ และก็การบริหารงานภาคเอกชนนะเพื่อให้นักศึกษาที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรของเราได้มีความรู้ทั้งสองด้านไปในขณะเดียวกัน ซึ่งพอจบการศึกษาไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะนำเอาความรู้ไปใช้ประโยชน์นะในการทำงานหรือว่าในการติดต่อกับงานราชการ ติดต่อกับงานในภาคเอกชนได้เป็นอย่างดี
ในการสอนของเรานะคะ เราจะเน้นในเรื่องของทฤษฎีก่อนเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นฐานในการสร้างความเข้าใจ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติ เป็นการนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการทำงาน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งนี้เรายังต้องคำนึงถึงแนวคิด แนวโน้ม และเทรนด์ในยุคปัจจุบัน
ผมเชื่อมั่นว่าคณาจารย์ก็สามารถที่จะสอนคุณในแง่ของทฤษฎีและนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบวิชาชีพ
โครงการทวิปริญญาโทของเราไม่ใช่แค่เปิดสอนเฉพาะที่กรุงเทพอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเปิดสอนอีก ห้า วิทยาเขตด้วยกันค่ะ ลพบุรี เพชรบูรณ์ ขอนแก่น ศรีสะเกษ และชัยภูมิค่ะ ส่วนในเรื่องของมาตรฐานการเรียนการสอนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เนื่องจากมีมาตรฐานเดียวกันกับการเรียนการสอนที่กรุงเทพค่ะ โดยจะมีคณาจารย์คณะเดียวกันไปสอนตามจังหวัดต่างๆค่ะ
เราจะพบว่ามีอาจารย์ผู้สอนเนี่ยหลากหลายเหลือเกิน ส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์ที่ เกษียณอายุแล้ว ผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วก็มาสอน นะนี่เป็นพวกหนึ่ง พวกนี้เคยทำงานในมหาวิทยาลัยปิดอย่างโชคโชนเลย แล้วก็มีประสบการณ์เยอะเข้ามาคละกันไปนะคละกันไปให้เป็นคนหลากหลาย ต่างๆเข้ามาร่วมกัน แล้วแล้วก็การเรียนเนี่ยนักศึกษาก็สามารถที่จะ ได้ประสบการณ์จากคนหลายฝ่าย เราเราไม่ใช่เอาเฉพาะ คนเป็นอาจารย์อย่างเดียวบางคนรับราชการ เกษียณเป็น engineer มาแล้ว ทำงานบริหารสิ่งต่างๆเหล่านี้มาแล้วบางคนอยู่ภาคเอกชนเป็นนักการตลาด เราเอาเอาประสบการณ์เขาเนี่ยมาบวกกับความรู้แล้วเข้ามาสอนเราไม่ได้สอนให้เขาไปเป็นอาจารย์นะเราสอนให้เขาไปทำงาน นะเพราะนั่นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนักศึกษาลองนึกดูว่าคนสอนการตลาดเนี่ยถ้าไม่เคยทำงานการตลาดมาเนี่ย เราจะฟังเขาได้แค่ไหนเพียงใด นะแต่ถ้าเขาเรียนทางนี้มาแล้วเขาเคยทำงานการตลาดมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ดู ดูมีชีวิตชีวาแล้วก็เขาสามารถยกตัวอย่างนอกเหนือจากสิ่งที่เขียนไว้ในตำรา